วันนี้มาปล่อยปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวไปกับระบบน้ำนะครับ มาตอบคำถามท่านที่ทักมาถามว่าระบบแวนจูรี่ที่ปล่อยไปกับระบบน้ำเนี่ย สามารถส่งไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ คือถังนี้น่าจะใช้เวลาประมาณสัก 10 นาทีนะครับ ปุ๋ยถูกดูดออกไปแล้วนะครับน้ำหมักขี้วัว แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาขี่รถขึ้นไปดูข้างบน แล้วก็จะวัดระยะทางให้ดูว่า จากจุดที่ปล่อยนะครับ กับ ระยะทางไปถึง กี่เมตร กี่ร้อยเมตรนะครับ อาจจะ ยาวหน่อยนะครับคลิปนี้แต่ผมจะ เร่งความเร็ว จากนี้นะครับ ให้ดู จากด้านล่างขึ้นมา <laughs> ผ่านมาหลายอย่าง เพราะว่าเราเป็นผสมผสานนะ อันนี้เป็นโซนหมากนะครับ ซึ่ง เนี่ย แถวหมากผมปล่อยปุ๋ยน้ำหมัก ขี้วัว ไปกับระบบน้ำ อันนี้มีค่อนข้างที่จะหลายหัวนะ เดี๋ยวผมเดินให้ดู อันนี้โซนข้างบนครับ โซนข้างบนน่าจะ ไม่ต่ำกว่า150หัวสปริงเกอร์นะฮะ ดูมันจะยาวอย่างนี้ฮะ เนี่ย มันจะเป็นหมากสูงหมากเตี้ยนะครับ รวมกัน นี่อันนี้คือโซนหมาก ผมปลูกไว้ปล่อยมากับสปริงเกอร์ แล้วก็มี มะพร้าว สีทอง ที่ปลูกไว้นะครับ ก็ปล่อยมากับ สปริงเกอร์เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะ วัดระยะทางให้ดู <laughs> เดี๋ยวผมจะขึ้นรูป มันจะส่งมาประมาณนี้นะครับ ยิ่งส่งไกล ความเขาเรียกว่าแรงดันมันก็ลดลงบ้างนะครับ แต่ถ้าส่งระยะใกล้ๆอยู่ ติดกับตัวแวนจูรี่เนี่ย แรงดันเขา ไม่ลดเลยนะครับ ไม่ลดเลย ผมวัดดูแล้วจากวงน้ำที่ก่อนเปิดแวนจูรี่แล้วก็หลังเปิดแวนจูรี่แรงดันเขาไม่ลด แต่ถ้าระยะไกลระดับ 200 เมตรขึ้นมาเนี่ย แรงดันเขาจะเริ่มตกแล้ว มันไม่เหมือนกับ การ ต่อ แบบหน้าปั๊ม เหมือนผมทำคลิปก่อนหน้านี้แล้ว ว่าต่อแบบหน้าปั๊มเนี่ย มันจะง่ายและแรงดันมันจะไม่ตก เพราะว่าปุ๋ยหรือน้ำหมักหรืออะไรต่างๆ สามารถมากับระบบน้ำได้เลย โดยที่ไม่มีแรงดันตก แต่ถ้าระยะของแวนจูรี่ผมว่าตีให้ไม่เกินประมาณนี้นะครับ ประมาณ 200 เมตรได้ แต่แรงดันจะตก แต่ถ้าระยะประมาณ 100 เมตร แรงดันไม่ตกนะครับ อันนี้คือเทสให้ดูว่า การปล่อยปุ๋ยมากับระบบน้ำมันจะมีประโยชน์อย่างนี้นะครับสำหรับคนที่จะปล่อยไปกับสปริงเกอร์ก็ได้ หรือไปกับระบบน้ำหยดน้ำพุ่ง มันจะทำให้เราทำงานได้ง่ายนะครับ จะเป็นสวนผลไม้สวนข้าวโพดสวนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะ ปักตะกร้าไว้สำหรับใครที่สนใจตัว แวนจูรี่ วาล์ว ซึ่งมีร้านที่แนะนำอยู่มีขนาด 1 นิ้ว 1 นิ้วครึ่ง แล้วก็ 2 นิ้ว สิ่งที่ผมใช้ก็คือตัว 2 นิ้ว แล้วก็มี ปั๊ม 2 แรงนะครับ อันนี้คือใช้กับปั๊ม 2 แรง แล้วก็ เข้าไปดูในตะกร้าสวนยายหนูอินเตอร์ได้นะครับ ขอบคุณครับ